เนี่ยพี่ออมน่ารักมากเนี่ยเห็นไหมล่ะดูดิพี่นัทเนี่ยพี่ยาดูเนี่ยน่ารักมากเลยไม่เหลือคนน่ารักน่ารักเลยอุ้ยเอาอีกทุกคนเอาอีกส่งมาอีกเอาอีกครับพี่รออครับพี่ยาตู้ส่งมาอีกครับพี่ไม่พอครับพี่พี่อรุณครับส่งมาอีกครับพี่เอาให้แบบรู้ไปเลยว่าจริงๆแบบเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วดีเอาอีกพี่เอาอีกเอาอีกอ้เอาอีกเอาอีก อออีพี่ยังได้อีกพี่พันห้าเลยแรงมากอืมอืมไเหลือแล้วโอ้หูอเยอเอาอีกพี่พันหนึ่งเลยครับแจมคูณสามนะครับตอนนี้พี่คูณสามนมันส่งมันไม่เสียแรงพี่เราได้เพิ่มไปสามอะ่ะ ตาเก้าเราไอเราคูณไปสามรอบตาเก้าหนึ่งเก้าว่าของถือหลายตสามที่เจ็ดอ่ะสองพันกว่าพี่คุ้มคุ้มส่งตอนนี้เลยพี่คูณสามแต้มคูณสามครับแต้มคูณสามพี่ <c oughs> คืออะไรไม่อยู่เอาใหญ่เลยมาละนาอะไรนะคูณสามครับทุกคนคูณสามคูณสามคหณสามอุ้ยเอออ่้ยอุ้ย ทำไมคนส่งให้เยอะจังอ่ะผัอบอกว่าให้คนที่อยู่ฝั่งนั้นมาส่งให้ฝั่งนี้บ้างครับผัดบอกอย่างเงี้ยอ่าเหรออืมทุกคนคะแนนคูณสามค่าขอขอุณทนคน<ด>ูณสามจริงจีเนี่ยเดี๋ยวทุกคนอิกห้าสิบวิแตมันจะคูณสามตัวนึงอีกห้าสิบวิสิบสี่วิครับคุยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณค่าขอบคุณค่าคะแนนคูณสามค่าส่งมาเลยเร็วคะแนนคูณสามค่า ไม่บอกว่าแม่ทำเหมือนบ้าโยเนาะอร่อยมากเลยพวกหล่อนพวกหล่อนเห็นผู้ชายดีกว่าฉันนะไม่ต้องมาอยู่ช่องฉันก็เลยของให้หมดแต่เราเห็นเธอดีกว่าใครเลยนะไม่จริงใจเอา้าวทำไมอ่ะอุยขอบคุณค่ะอุยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใครส่งให้อ่ะขอบคุณค่ะอะพี่ตอนนี้แหละครับส่งเลยครับตอนนี้ขอบคุณค่ะหนึ่งในที่สุดค่ะขอบคุณค่ะมิรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านหนึงนที่สุดท้ายแล้วครับหนึ่งในที่สุดท้ายขอหน่อยครับขอหน่อยเร็ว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 มีคนบอกว่าน้องฟอร์ดรอค่ะอุ้ยแพ้แล้วอ่ะน้อยใจว่ะเด็กมาชมผัวฉันใครอ่ะฝั่งนั้นอ่ะทำไมเขาใจใหญ่จังเลยอ่ะ เขาส่งให้แบบแซงแล้ว嘛พ้แกละ้วเบื่อเบื่อเบื่อไม่แดงส่งให้จ้ะให้นะไม่แดงส่งให้ไม่แดงเหรอโอเคได้รู้กันทำไมทำไมเดี๋ยวมาใช้อำนาจมืดนะได้ไม่แดงโอเค อยู่นครปฐมใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกันเท่านในที่อ่ะรู้หมดแล้วอ่ะเออทำไมจะไปทำอะไรเขาเอาขวดไปขายครับอืม <laughs> <laughs> อร่อยมากจะหมดแล้วกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆได้ครับแต่ถ้าเรากินอย่างอื่นจะโตเร็วกว่าน,นี้ พวกน้ำหวานอะไรเงี้ยมันจะกินแล้วแบบตัาโตโวแบ่งแบ่งกันชื่นชมค่ะไม่เป็นไรราคาส่งมาช่องไหนก็คือกันนั่นก็เหมือนกัน <c oughs> ส่งให้เธอก็เหมือนส่งให้ฉันส่งให้ฉันก็เหมือนส่งให้เธออยู่ดีใช่คร,ครับเพราะว่าเพราะาอนาคตอ่ะเดี๋ยวเราก็ใช้เงินในกระเป๋าดังเดียวกันอยู่แล้ว ใช่ไหมเหรอในโนโครเราก็ใช้เงินกระเป๋าดังเดียวกันอยู่แล้วได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานี่แหละที่เขาแบบเรียกว่าแบบขอแฟนทํางานมาปุ๊บเมียก็เป็นคนเก็บอะไรอย่างเงี้ยฟิวนั้นเอแต่ฉันก็เก็บหมดแหละเงินหล่อ <ś led> นเงนิงนหล่อนก็มาฝากฉันให้หมดจา้ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมหอ่ะ น่ารักที่สุดแน่นอนอยู่ยแล้วครับแบบนี้หายากอู้คุณแฮร์รี่น่ารักมากค่ะไม่ต้องมาชมแฟนฉันเราไปชมแฟนฉัน <c oughs> คนเยอะไหมตอนนี้ที่ร้านเงียบมากพี่แฮร์รี่เหมือนเขาแบบฟังเราคุยกัน <c oughs> ยังไม่รู้ตัวอีกทำไมกินน้อยจังอ่ะต่อแล้วแน่นท้องอนะ่ะมันกินเยอะไม่ได้ขอติดกลีดยางรั้วบ้านสูงมากหืมรั้วบ้านสูงมากไม่เป็นไรครับถ้าเรียกแก๊ปเป็นอนะ่ะเดี๋ยวปีนออกมา ไม่ใช่ตรงนั้นมันเป็นสวนยางหลังบ้านน่ะอ๋ออยู่ชาตอยู่ในมุมตรงติ้ดเราอยู่ตรงบอ่อเร็ยงกำแพงหลังบอ่อใช่ไหมถ้าอยู่ตรงบอ่อมันไม่ได้สูงเลยนะที่ข้างล่างมันต่ำเฉยๆอ๋อมีเมียดีเหมือนชีวิตรุ่งโรจน์นะปะกรณก็ถูกครับพูดพูดอีกก็ถูกอีกใช่ไหมประกรณหลอกขึ้นนะมีคนบอกเป้าผมยาวแล้วไงครับ อันนี้ขอพูดจริงๆนะถ้าฝอไม่หล่อพี่ใครจะอยากมาจีบฝอไหมล่ะเออหล่อแล้วเขาก็มีคนแอลคนอะไรเยอะแต่ก่อนอ่ะใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเราไปรู้ได้ไงนะทุกคนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาอาจจะแอบคุยกับใครในลงไอจีในอะไรฝอไม่เคยให้พี่ดิ๊ไม่เช็คโทรศัพท์เลยนะจริงๆคุยกันแอบแอลกันอะไรอย่างงี้ใครจะไปรู้เนาะทุกคนใช่ไหม ฝอจะจะทำแบงาง้นทำไมล่ะสิ่งที่ฝอจะโดนต่อมาคืออะไรอ่ะมันดีไหมล่ะตอนนี้ฝอก็มีสิ่งที่ดีอยู่ในชีวิตแล้วอ่ะฝอจะยอมเสียไปเหรอก็อาจจะมีโค้ดเฟนก็อาจจะมีแชทลับก็ได้เพื่ออไม่เคยลงอะไรแบบนั้นหรอกฝอลงแต่แบบอะไรกับเพื่อนแค่นั้นแหละนะทุกคนนะเอาพี่พลี่มีด้วยเหรออาจจะมีโค้ดเฟนอาจจะมีพี่พลี่มีโค้ดเฟนด้วยเหรอไม่มีไม่เคยมีจ้ะ คุณก็มาเช็คสิ<อ>คุณมาหลังคุณก็เช็คโทรศัพท์สิก็ไม่เคยว่าเลยนะเรื่องเช็คโทรศัพท์รอทุกคนนะแอบคงแอบคุยใครจะไปรู้เรื่องรู้ราวแล้วที่ฝอดไปเช็คโทรศัพท์ที่แพดดี้เหรอเรายังไม่เห็นพูดอะไรเลยก็ฝ <c oughs> อดเจออะไรมาบ้างเจออะไรเจอลูกผู้ชายลูก <c oughs> <c oughs> ผู้ชาย <c oughs> อย่างในอินเทอร์เน็ตนะนะพูดได้ไหมหล่อนจะมาหึงเหรอลูกผู้ชายในอินเทอร์เน็ต ถ้าถ้าเป็นฟอร์ดนะฝรว่าฟอร์ดโดนแลอกลบกผู้ชายพี่ผมลูกผู้ชายในอินเทอร์เน็ตพอเห็นอ่ะวันนั้นพอเปิดไปอ่ะเขาก็เจออุ้ยใครวะก็หุ่นดีก็หุ่นดีก็เอามาเป็นแบบเป็นแบบอะไรนายแบบในกำลังเป็นกำลังใจให้เราได้ลดหุ่นหุ่นดีพี่พอดีแบบแล้วทีนี้เขาก็เธอบอกพี่พอดีก็เดี๋ยวว่าให้เขาลบไม่ล่ะมันมีพี่รุต ไม่มีพี่รถค่ะหลอนนะเล่นโทรศัพท์ชั้นมากกว่าชั้นเล่นโทรศัพท์หลอนอีกฉันไม่เคยจับโทรศัพท์หลอนมีแต่หลอนเล่นโทรศัพท์ชันไม่ฝอจะแอ์ดอกออรูปเฉยๆฝอไปเปิดไปเจอไงไม่ฝ<น>อดพี่ฝอจะไปฉัาจะไม่ให้เธอเล่นโทรศัพท์ฉันแล้วไปแอบดูฝั่งรูปไงแต่อลัมตัมไม่ให้ทุกคนฝอจะเปิดรูปส่งแอบดอกรูปผู้ที่ถ่ายด้วยกันนะฝอก็เปิดไปเจอก็เลยถามว่าอุ้ยอันนี้ใครอ่ะ แตใครล่นะก็รูปผู้ชายไงขอเชื่อมันเป็นรูปจากอินเทอร์เน็ตทุกคนใครก็ไม่รู้อ้าวและแต่เธอแล้วแต่หลองเธอเธอจะให้เคารพไหมน่ะเนล่แต่จะคิดชีวิตคนละแบบแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ ช่ไหมทุกคนถ้าเป็นเราอะโดนด่าไปแล้วโพสตสเตตัสหนึ่งไปแล้วโดนสเตตัสแน่สองสเตตัสโดนสองสเตตัสใช่ไหมอ่ะทำไมถ้าเป็นฟอร์ดก็โดนนะโดนถ้าคนไม่รักตัวเองแล้วใครจะถ้าจ <laughs> <laughs> บมารอบสุดท้ายมาหมดพอดี อืมโอ้ยมีคนชมเลยมีถูกต้องตลอดค่ะพออย่าเฉียงเอ้านี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเฉียงเขาละอะไรยอมได้รายอมจริงครับเพราะที่ว่าคำพูดของผู้ใหญ่อ่ะคำพูดของผู้ใหญ่อ่ะมันน่าเชื่อถือ ขขเขาคิดว่าเขาโตแล้วเขาน่าจะสอนได้ที่ดีให้เราใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยเขียงเขาแล้วทุกวันเนี้ยแต่ก่อนเนียแต่ก่อนนะทุกคนบอกซ้ายไปขวาบอกหน้าไปหลังจ้าใช่แต่ก่อนแต่ก่อนเคยเถียงกันกับพี่พอดีบนรถรรด้วยเถียงแรงจ๊าดไดไหมพี่พอดีไปส่งตรงให้ยากราดเผาอ่ะพี่ฝอจะไปพัทยาไปหาพ่อไอ้พลอ่ะจำไม่ได้เราวมังอจะพอจำได้แต่ไม่ต้องมันหรอกเถียงบ้าอะไรวะ ที่ฟอดแบบอะไรอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนตอนนั้นนะ่ะแล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยพี่พอดีก็ขี่รถไปอะไรใช่ยางแฟนน้องฟอดน่ารักน่อนอนอยู่แล้วถ้ามินไม่ดีนะถ้าฟอดอ่านขึ้นมาพี่พอดีวีนเนี่ยนะอย่านะเป็นไปไลผฟอไม่อ่านนะคนอยากด่าคนอยากด่าคน พูดไปสองไพ่เบีย้ยนิ่งเสียตำนึงทอง F C F <c oughs> เอฟซีเอฟซีทำเอฟซีเอฟเตอร์หรอกมันเหมือนเป็นดารา <c oughs> เอ้าอก็เป็นแฟนดาราเนาะโอ้ยมานี่เลยอยู่เลยน้องฝอกินพี่พี่ได้กินอร่อย อุ้ยมันสุดยอดจริงนะมันอยู่หน้าบ้านแต่มันได้ยินเสียงเราเรียกมันวิ่งมามาหาแม่มาลูกมามาหาพ่อ,อมาดูพ่อหน่อยลูกมาโชว์หน่อยโชว์หน้าหน่ะเออบออ่ยี่ปุ้ยอือเอาเลยเอาเลยอุ้ยคิดถึงพ่อไหมลูกเออคิดถึงพ่อไหมลูอุย้ยคิดถึงพ่อไปแล้วแล้วคิดถึงพ่อไหมลูกเรียกพ่อสิ ไไไไอันยองค่าดูจากเกาหลีค่ะโฮ้ยวันนี้คนดูพันสามเลยนะเยอะมากเหรอใช่นดังไงนดังไงเป็นแฟนคนดังไงทำตัวลำบากอาจารย์ีเขาเป็นคนดังค่ะทุกคนต้องพีเคบ่อยๆแล้วค่ะได้ครับไม่ต้องพีเคบ่อยแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วเออมาเดอ๋ยลองทานอีต้าข้างบ้านนะ นี่ไงก็พี่พรายมีงานวันที่ยี่สิบไงของขึ้นไปพอดีอ่ะเพราะฝอจ,จะได้ไม่ต้องต่อรถไปเองได้มีคนไปรับพ่อะของฝอเยอะเอาของมาเยอะยี่สิบงานอะไรรูกจำไม่ได้ละใช่เห็นพี่ตาบอกสถานพี่ตาอยู่ว่าพี่พลรีขึ้นมากรุงเทพอีกทีวันไหนครับนี่วันที่สิบนี่ก็มีไปถ่ายงานให้ลูกค้าอ๋อหรอเลยถ่ายคลิปถ่ายงานให้ลูกค้าเออง,าองั้นเลยฝออืม <ป>นาน,นอันดีหรือว่าจะขึ้นไปเลยวะพ่อผัดซื้อคอร์สไว้อ,ะอ่ะพ่อออกกำลังกายเลือ,อีกสองอาทิตย์พอดีอ่ะเกี่ยวหรอกคนจะมาเขาก็มาคนจะไม่มาเขาก็ไม่มาคนเราอ,ะอ่ะงั้นมันจะได้ไม่เสียงเงินฟรีไงสอส่อไดเคยพาเขาไปเล่นฟิตเนสปะะ่ะหล่ะมันเป็นซื้อคงซื้อคอร์สซื้อ อยู่ให้ครบๆได้ก่อนไม่ต้องรีบมาหรอกเดี๋ยวยี่สิดไปมาเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนวีน,นยอยู่อะยะมีป้ายังมีป้าวีนนี่ทำไงวีนอะไรหวังว่าน้องฟอร์ดไปเลยเนี่ยไปต้อไปต้อไปต้องไป่มส่ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องของเราสองคนใครจะไปจะมาตอนไหนมันอยู่ที่เราสองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่นเดี๋ยวบเปไปหนึ่งอีกหนึ่งสเตตัสห่างกันสิบวันเลยนะทุกคน ไม่ได้คุยกันสิบวันเลยนะอัวไงจันทำยังไงปุยอากัศเลยปุยเลยปุยเลยเลยปุยเลยเลยอีสิบแปดมินะครับนี่ทำดิทำหมดดิทำี่โอ้ยอากัศแม่ดิ เออยังไงหูแม่แสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายอะทำเยอะหมดเลยไปทำไมทำไหยอกอะไรด้วยอ่ะมีของหวานกินหรือเปล่าอะไรนะมีของหวานกินหรือเปล่า ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะมากินเราสิอะไรอ่ะตลกไงเออแล้วมันหวานจริงปะะ่ะหล่ะก็ต้องมากินเองค่ะต้องมาลองอ่ะแล้วเธอกินเราหวานปะะ่ะหล่ะฮะผมผมอันนี้พูดจริงแล้ว ไอนน้พูดจริงอะ่ะดูไปแล้วจบลจงกุบลงกลุบค่ะท,ทุกคนอ,อันนี้ให้รองอรเยนเรื่องจริงขอฉันเถินแต่วฉนเถินอะไรอู้ว,วนี่ไงไปโป๊อื้ อะไรกินอะไรขนาดนั้นละ่ะเต็มปากเต็มคำอะไรขนาดนี้กินให้มันดูแบบมีอะไรหน่อย <c oughs> อ่ะกิน <c oughs> <c oughs> คำใหญ่มากแหมไม่อยากจะพูดทุกคนให้ปล่อยให้ทุกคนคิดเองไป อ่าทำไมฉันก็กินคําเล็กๆตลอดฉันเป็นคนกินน้อยกินเล็กกินเล็กกินน้อยมันเล็กยิ้กันกินคําเล็กคําน้อยทุกคนอันี้เหรออย่างงี้เหรใช่ขอบคุณม่าของวันนะคะ คนเชมแพ้ผู้ชายเหรอเนี่ยครับเออป่าป่าป่าเจ็กบินละป่าเจ็กบินป่าเจ็กบินเจ็ดบินป่าเจ็กบินแล้วหนึ่งค่าเทรนเนอร์ที่บุญดำถูกมากค่าเทรนเนอร์เออนะค่าเทรนเนอร์ที่บุญดำถูกมากเหรออืมให้กรุงเทพพอละหมื่น นายจะฟอร์เทนต่อให้พี่ไปดิ้เลยเอาไหมไม่เอาที่บ้านมีเครื่องลูริ่งอยู่ไม่เอาทิ้เกี่รหแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้อ้วนมากแล้วตอนนี้ก็คุมน้ําหนักมาได้ไดทั้งเยอะละต่อมากเลยเดี๋ยวเรจะลงไลน์แล้วนะโอเคแค่นี้แหละจบๆไปๆจบๆเรียบร้อเดี๋ยวไว้เจอกันอืมอมะ ทุกคนเดี๋ยวดิฉันไปอาบนะ้ำ